สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่ก็มาเริ่มซีรีส์ Noob to Pro ฉบับของร้านรับฟาร์ม Editmeis นี่และนี่คือตัวละครที่พี่จะมาเริ่มทำกันนะ ตัวนี้เลยซีรีส์ Noob to Pro เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ อี พี นะ และเมื่อถึง อี พี สุดท้ายเนี่ยจะมีการแจก ไอ ดี นี้ไปเลย พี่ว่าตอนนั้นนะ ไอ ดี นี้เขาน่าจะตึงมากๆเลยนะ เงื่อนไขในการแจกเนี่ยคือจะสุ่มแจกให้กับคนที่มาเม้นในคลิปซีรีส์ Noob to Pro ถ้าเม้นเยอะเนี่ยก็มีโอกาสได้เยอะไปเริ่มซีรีส์กันเลยดีกว่า อย่างแรกที่พี่จะทำเนี่ยหลังจากสมัคร ไอ ดี ก็คือเข้าเกมมาเลยนะ เช็ค quest กันก่อนว่ามีอะไรให้รับบ้าง โอ้ มีรางวัลเยอะเลยนะ เดี๋ยวพี่กดรับมาก่อน Stardust พอที่จะสุ่มตู้ special ได้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวพี่กะจะไปสุ่มสักหนึ่งครั้งนะ ดูว่าจะได้ตัวอะไร พี่จะเลือกตู้คูลเลอร์นะ เพราะว่า อืม พี่ว่ามันมีตัวเจ็ดดาวสองตัวไง พี่ว่าจะคุ้มกว่าตู้อื่นอาจจะ what ทำไมพี่เกลือละเนี่ย เริ่มซีรีส์มาก็ฉายแววเกลือแล้วนะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่รับได้ ต่อไปอ่ะ พี่จะไปเช็คโค้ดกันก่อนนะว่าโค้ดไหนเราสามารถใช้ได้บ้าง โอเค นี่ที่มาใหม่เนี่ยก็จะมีสองโค้ดนี่เลยนะ แต่ว่าทั้งสองโค้ดเนี่ยพี่ยังใช้ไม่ได้นะน้องๆ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นะก็คือพี่ต้องเลเวลสี่สิบแล้วก็ต้อง on ในเกมสองชั่วโมง แต่ตอนนี้เลเวลของพี่คือเท่ากับศูนย์ก็คือยังใช้โค้ดไม่ได้นะน้องๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปเล่นก่อนละกัน เป้าหมายแรกของพี่เนี่ยพี่อยากจะเวลสี่สิบก่อนนะ เป็นอันดับแรก เพราะว่าถ้าเวลสี่สิบเนี่ยเราจะได้ใช้โค้ดได้ด้วย และเราสามารถเทรดได้ จะได้หาตัวดีๆมาใช้งานนะ หมวดที่พี่จะไปเล่นเนี่ยคือหมวด Infinity นะครับ ก็คือไปเกาะคนอื่นนั่นแหละให้เวลสี่สิบนะ รีบไปเวลสี่สิบเลย เพราะว่าถ้าเวลสี่สิบเนี่ยพี่มองว่ามันจะเล่นง่าย แล้วก็อย่างหนึ่งวันที่พี่อัดคลิปหรือทำคลิปเนี่ยเป็นวันศุกร์ด้วยนะ ก็คือเป็นวันที่มันคูณ อี เอ็กซ์ พี เท่ากับว่าเราลง Infinity แค่ สองสาม ตา ก็เวลสี่สิบแล้วนะครับ นี่นี่เป็นความรู้สำหรับมือใหม่เลยนะ ที่จะเริ่มเล่น All Star โอเค เดี๋ยวพี่หาห้องก่อน เดี๋ยวตัดไปตอนที่พี่เจอห้องแล้วนะ ตอนนี้พี่ก็ได้ห้องแล้วนะ ตาแรกเนี่ยที่พี่เล่นไปเนี่ยจบที่ wave แปดสิบเลยนะ อืม ถือว่าเยอะอยู่นะ เลเวลเนี่ยก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนี่ตอนนี้ก็เล่นเสร็จแล้ว โอ้ นี่ไง เลเวลสี่สิบจริงๆด้วย และเมื่อน้องๆถึงเวลสี่สิบนะครับผมหากน้องๆต้องการตัวเทรดโหดๆเนี่ยก็น้องๆก็สามารถไปจัดได้ที่ร้าน Editmeis เลยนะ นี่ตัวโหดๆที่พี่แนะนำก็ตามนี้นะขึ้นที่หน้าจอนะ พี่รับรองว่าจะทำให้น้องเนี่ยเล่น story ได้ง่ายขึ้นมากๆ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขอใส่โค้ดนะจำได้หรือเปล่าที่พี่บอกว่ามันมีทั้งหมดสองโค้ดเลยนะ เดี๋ยวพี่ขอใส่แป๊บนึง เยี่ยม ตอนนี้พี่ก็มี Stardust อยู่สองร้อยสิบนะ เดี๋ยวไปสุ่มตู้กันเลยดีกว่า พี่จะเลือกสุ่มตู้คูลเลอร์ก่อนนะ เอาให้ครบหนึ่งรอบก่อน โอเค เดี๋ยวพี่กดสุ่มไปเลยนะ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โห ไม่ได้เลยหรอ อ่ะอ่ะ รอบสุดท้ายพอดีมันเป็นรอบฟรีนะ ขอให้ได้ละกันรอบนี้ แม่ เฮ้ย คูลเลอร์ สวย พี่ได้คูลเลอร์แล้วตัวนี้คือเป็นตัวที่จำเป็นมากๆเลยนะ เหมาะสำหรับการเล่น story แล้วก็เล่น raid ก็เหมาะเหมือนกัน โอเค ดีเลยที่พี่ได้ตัวนี้มา แม่มารอบสุดท้ายพอดีเลย โอเค โอเค อย่างน้อยรหัสนี้ก็จะมีตัวแบกเจ็ดดาวเลยนะ ถ้าเวลร้อยเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวพี่จะไปทำกันเลยนะ ตัวนี้เป็นเจ็ดดาวตัวแรกเลย พี่สังเกตว่า Stardust ของเรายังยังเหลืออีกหนึ่งร้อยนะ เดี๋ยวพี่ขอไปสุ่มตู้ลูฟี่ละกัน พี่หวังเล็กๆนะว่าจะได้ลูฟี่ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ โอ้ไม่ได้เลยเออ แม่อ่ะกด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 โอเคแล้วก็จบกันไปแล้วนะก็ดวงไม่ดีเลยนะพี่ไม่ได้เลยอ่ะโอ้ได้ตัวกิกกี้มาหมดเลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาพูดถึงเป้าหมายต่อไปของพี่นะครับหลังจากที่พี่ได้สุ่มตู้ Stardust ไปแล้วนะเป้าหมายต่อไปเนี่ยคือพี่จะไปเล่น story นะครับผมพี่จะปลดล็อก story ถึงขั้นที่เก้าเพราะว่าพี่ต้องการที่จะสุ่มตู้ Y นะเพราะตัวที่ลงตู้ Y จะเป็นตัวที่ดีกว่าลงในตู้ X นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเลยดีกว่าเริ่มจาก story แรกพี่จะตัดแต่ละ story ด่านที่หกมานะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะตอนนี้ก็อยู่กัน story แรกก็ผ่านชิวๆอ้อพี่ลืมบอกนะ story ที่พี่ลงอ่ะพี่ปรับแบบ extreme ทั้งหมดเลยเพราะพี่คิดว่าตัวของพี่เนี่ยสามารถเล่นไหวนะแต่หากน้องๆคนไหนที่ตัวละครยังไม่โหดก็สามารถปรับเป็นธรรมดาได้เหมือนกันและตอนนี้พี่อยู่ที่ story สองก็ปกติเลยนะยังไหวอยู่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเริ่มไม่ไหวที่ story ไหนกันนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตข้ามไป story ที่แปดเลยละกันจะได้ไม่เสียเวลาและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ story แปดกันแล้วถ้าเคลียร์ story นี้เสร็จเนี่ยพี่ก็สุ่มตู้ Y ได้แล้วลุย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 นี่และตอนนี้พี่ก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็สามารถสุ่มตู้ Y ได้แล้วถือว่าเป้าหมายใน อี พี แรกเนี่ยจบกันไปแล้วนะเลเวลของพี่ตอนนี้ก็เยอะมากๆเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี สองนะว่าเป้าหมายต่อไปเนี่ยพี่จะไปทำอะไรต่อแบบรวดเร็วเลยและน้องๆคนไหนที่คิดว่าพี่ควรทำตรงไหนหรือว่าพี่พลาดตรงไหนไปเนี่ยสามารถเม้นบอกกันได้นะพี่จะอ่านทุกคอมเมนต์เลยเจอกัน อี พี หน้านะบ๊ายบาย